ยายต่ายน้องดนเก็บบรรยากาศฤดูฝนบ้านเรามาฝากนะคะ อันนี้ก็ต้นเศรษฐีวินสันด่างนะคะ กำลังสวยงามค่ะ ต้นสูง ใบสวย กำลังออกดอกพอดีค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ต้นเศรษฐีวินสันด่าง ไปค่ะ ไปเก็บหมากเขียบมาบ่มกินกันค่ะ ยายต่ายจะพาไปเก็บหมากเขียบค่ะ วันนี้ขอเสนออีสานวันละคำนะคะ บ่ม บ่มแปลว่าทำให้สุกด้วยความอบอุ่น เรียกบ่ม เช่น บ่มหมากเขียบ บ่มบักม่วง บ่มหมากนัด เป็นต้นนะคะ สุกอยู่ต้นบ่ปานผลาญหัวบ่ม เพิ่นบ่มให้บ่ปานเจ้าบ่มเอา หรือว่าย่าบ่มให้บ่ปานไพร่บ่มเอา นี่ก็ผญาคำคมนะคะ บ่มภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกก็บ่ว่ากันเด้อ To ripen or cook with heat pickle fish tobacco นะคะ เอาบักหุ่งมาตำอีกก่อนค่ะ ฝนก็ตกบ่หยุด นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศ ณ ปัจจุบันนี้นะคะนี่ ฝนตกรินไปแล้วสองต้น มื้อวานนี่จุ้มหัวกันอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ยายต่ายก็เลยแยกสองต้น ให้มันยืน คงยืน เพราะว่ามันยังสดๆอยู่ค่ะ <laughs> หน่วยมันก็บ่ทันได้เหี่ยว แต่สองต้นนี่ลูกหล่นหมดแล้ว นี่ล่ะค่ะ ยายต่ายก็เลยแยกออกให้เพิ่น นี่เหลือส่ำใดก็ส่ำนั้นนะคะ หมากหุ่งแต่ต้นอื่นก็ดกอยู่คือเก่าค่ะ กินบ่หมดดอกค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ บ่แพงจักเม็ดค่ะ บักหุ่งก้านยาวยายต่ายก็ได้กินหน่วยเหิมแล้ว เบิ่งค่ะ น้ำขัง มันสิยังได้จั่งใดเนาะ <laughs> ตกสองมื้อต่อกันแล้วนะคะ ฝนก็ได้ เหี่ยวแล้ว เอา เหลือสองต้นก็ยังดี แยกออกให้เพิ่น นี่ก็บักพริก ได้เก็บกินตลอดนะคะ แค่ใดก็ส่ำนั่นล่ะค่ะ บ่เป็นหยัง นี่เหลือต้นใหญ่ไว้อยู่ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ นี่หน่วยใหญ่ค่ะ สองหน่วยนี่ว่าจะให้มันสุกคาต้นมันสิเป็นจั่งใดบุนี่ <laughs> อันนี้ก็ออกเรื่อยๆ นะคะ กะก้านยาวคือเก่า แต่ก็สูงขึ้นไปหน้า จากเจ็ดแปดหน่วยอยู่นำกันค่ะ ยายต่ายจ่งไว้สองหน่วยไว้ถ้าเป็นพันธุ์ เพราะว่ามันเห่อหมดแล้วนะคะ เอามาตำที่น้องดนฝานล่ะค่ะ สวยงาม หน่วยใหญ่อีหลีค่ะ เอ้ย ดูน้ำขัง ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ตกรินริน ตกตลอด ตกตกหยุดหยุด
ย้ำเตือนนะครับผม ใครที่อยากกินไข่ฟูนะครับผม ต้องกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้มีคลิปแบบนี้อีก ถ้าใครอยากให้มีคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องยายกระต่ายน้องดนด้วยนะครับผม บ๊ายบาย